ค่ะ มื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งการขุดบ่อเลี้ยงปลาหมอ ปลาดุก เลี้ยงกบค่ะ พาไปเบิ่งนำกันค่ะ นี่ค่ะ เพิ่นกำลังขุดบ่อ เตรียมบ่อเลี้ยงปลา เลี้ยงปลาหมอ เลี้ยงปลาดุกเนาะ
ครับ เลี้ยงปลาหมอ ปลาดุก กบ
ไปพูดคุยกับเจ้าของบ่อกันค่ะ
ครับ แล้วแต่จังหวะ
ค่ะ คุณพ่อสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
คุณพ่อแนะนำตัวเองหน่อยค่ะ
สมพร มูเลครับ สมพรฟาร์มเหรอครับ
สมพรฟาร์มเนาะ
ครับ
พิกัดเฮาอยู่ไสคะพ่อ
อยู่บ้านโปโลครับ
ค่ะ
บ้านโปโล หมู่ 13 กมลาไสยครับ
เออ อยู่กมลาไสย จังหวัดกาฬสินธุ์เฮานี่แหละเนาะ
ครับผม
ค่ะ พ่อขุดบ่อใหม่นี่ จักบ่อค่ะ
สี่ครับ
สี่บ่อ
ครับ บ่อละ 10,000 กว่าบาทครับ
โอ้ บ่อละ 10,000 กว่าบาท ค่ะ
58,000 ครับนี่
ทั้งเบิดนี่ สี่บ่อ 58,000 เนาะ
ครับผม
ความกว้างเฮาเท่าใดก็พ่อ
กว้าง 10 ครับ
กว้าง 10 เมตร
ครับ ยาว 27
ยาว 27 เมตร
ครับ
ความลึกกันเด้ค่ะ
ลึกเมตร 50 ครับ
ลึกเมตร 50 เนาะ
ครับ
นี่ค่ะ เฮ็ดดีดี สี่บ่อเฮ็ดพร้อมกันค่ะ บ่อละ 10,000 กว่าบาท คิดว่าเฮาสิวางแผนเลี้ยงอีหยังแน่ค่ะพ่อ
เลี้ยงปลาดุก ปลาเข็ง กบนี่แหละครับ
เออ ปลาเข็งก็คือปลาหมอล่ะเนาะ
ครับ ปลาหมอล่ะครับ
จ้ะ เลี้ยงทุกอย่างเลยตัวนี้
ครับ เลี้ยงทุกอย่าง
พ่อเลี้ยง
อยู่กับจังหวะครับ
ค่ะ พ่อเลี้ยงปลามาจักปีแล้วคะนี่
สิบ่ 20 กว่าปีแล้วบ่ครับ
ป๊าด 20 กว่าปีแล้ว
พุ้นบ่อเก่า
โอ้ บ่อเก่า
นั่นต้นพร้าวอยู่พุ้นครับ เดี๋ยวเห็นต้นพร้าวอยู่นั่น
พุ้นน่ะ
ครับ นั่น
อยู่เถียง อยู่อัน
ครับ นั่นแม่นบ่ อยู่ถนนดำเส้นนั้น
ถนน โอ้ ติดถนนดำบ่คะ ครับ ทางนั้น
ครับ
ป๊าด ที่หลายไร่ตัวนี้ พ่อที่จักไร่ทางนี้
อยู่หั่น 15 อยู่นี่ 17 ครับ
ป๊าดโธ่ 15 17 เลี้ยงเฮ็ดนาอยู่บ่ค่ะ
เฮ็ดนา นาก็เฮ็ด ซุ่มไม่เลี้ยงซี่แหละครับ เฮ็ดมันเหลือก็เฮ็ดจังซี่แหละครับ
เลี้ยงปลานำ เลี้ยง ครับ เฮ็ดนากินข้าวไปพร้อม
ครับ
ค่ะ อันนี้เฮาเพิ่งเฮ็ดแล้วบ่คะนี่
ครับ ฮกว่าเพิ่งแล้วเดียวนี่ครับ บ่ทันได้ลงหยัง บ่ทันมีน้ำอยู่ น้ำคลองบ่ทันมา
ค่ะ ใช้เวลาเฮ็ดจักมื้อค่ะพ่อ ใช้เวลาเฮ็ดจักมื้อ สี่บ่อนี่
อันนี้ก็ก้นสามมื้อครับนี่ นี่ละมื้อสามครับ
มื้อสาม แล้วแล้ว
ครับ
ค่ะ ใช้เวลาเฮ็ดสามมื้อ เฮาพักบ่อไว้อีกโดนบ่ค่ะ จั่งสิเลี้ยงได้
บ่ครับ น้ำคลองมามื้อใดก็เลี้ยงเลยครับ
อ๋อ ตอนนี้บ่ทันมีน้ำ
ครับ เดี๋ยวนี้บ่ทันมีน้ำ
พ่อคิดว่าเพิ่นสิปล่อยประมาณมื้อใดคะ
ว่าเดือนปลายเดือนนี่แหละครับ
ปลายเดือนมิถุนาเนาะ
ครับ
ปลายเดือนมิถุนาก็ปล่อยน้ำลง
ครับ เอาน้ำลง เอาน้ำลงล่าง
ค่ะ
สักวันขั้นแรก เพราะมันลงที่แรกมันสิขุ่นนะครับ น้ำสิขุ่น
ล้าง แล้วบัดทีนี้เฮาก็ปล่อยน้ำเต็มเลยบ่ค่ะ
เอาน้ำเต็มเลยครับ
แช่ไว้โดนบ่ค่ะ
บ่ครับ สองสามมื้อก็ออกได้แล้วครับ
โอ้ ปล่อยน้ำใส่สามมื้อ
ครับ
แล้วก็สูบน้ำออก
ห้องน้ำเสียนี่ครับ
ทางนี้
ครับ
นี่ ทางนี้ก็เป็นร่องน้ำเสีย
ครับ ร่องน้ำเสีย
เวลานั้นเฮาปล่อยน้ำมาไว้นี่ มาพักนี่ อันนี้มันจะรอบบ่อเลยบ่คะนี่
บ่แล้วครับ เอาตอนนี้มานี่มันก็ไหลลงนี่ครับ ไหลลงบ่อยืมไปเลยละบาด
แต่นี่มานี่
นี่ครับ มันไหลลงไป
นี่ค่ะ เพิ่นใส่ท่อไว้ระบายน้ำเสียเนาะ
เออ ระบายน้ำเสียลงพุ้นละ
มาเรื่อยๆ อยู่ข้างบ่อค่ะ ลงไปทางนี้
ครับ
ถ่าน้ำอยู่ช่วงนี้ ถ่าน้ำเขื่อนลำปาวปล่อยมาเนาะพ่อ
ครับ น้ำเดี๋ยวนี้ถ่าน้ำแล้วครับ เดี๋ยวนี้
ที่ให้ไหลลงไป คือไหลลงไปไสพ่อ
ไหลลงไปพุ้นละ หาปลาหาหยังเขาพุ้นละครับ ปรึกษาให้ได้ เฮ็ดแบบใดแบบใด ผมไปเบิ่งให้ก็ได้ วิธีกล
อ๋อ หมายถึงว่าวางแผนในการขุด
วางแผนให้ คันวางแผนบ่ถืก ยามเฮาไปเฮ็ดก็เฮ็ดยากเด้อครับ น้ำออก ค่ะ บ่สะดวก
โอ้
คันเฮ็ดบ่ถืก
ค่ะ
ก็คือจังซั่นแหละครับ อย่างหนึ่งก็บ่มี
ค่ะ
ตอนจะเอาน้ำเข้า เฮาเป่งเข้ามา มันท่อเขียวๆ นี่ครับนั่น ครับ
ระบายน้ำออกไว้อย่างดี
ระบายน้ำออก เอาออกทั้งพี้ เอาเข้า เอาเข้าทั้งนั้น
อันนี้
อันนี้ท่อน้ำออกครับนี่
โอ้ ท่อน้ำออก
ครับ ท่อน้ำเสีย
ค่ะ ทั้งในข้างล่างนั่น ครับ เมตร 50
ครับ ครับ เมตร
รวมข้างบนมาฮอด
มันก็สิบ่ตก พื้นดิน 3 เมตรอยู่บ่ครับ โอ้ 3 เมตรกว่าอยู่ดอก
ค่ะ หม่องน้ำ หม่องเลี้ยงปลาอีหลีนั่นเมตร 50 เนาะ
ครับ แต่ว่าเวลายังเขาเลี้ยงเอาใส่เต็มแล้วได้แล้วครับ น้ำบัด
ใส่เต็มใส่ค่ะ ฮอด
พี้แล้วครับ พี้แล้ว
โอ้ ใส่ฮอดตาฝั่งพี้เลย
ครับ ฮอดตาฝั่งเลย
ป๊าด คือหลายแท้ ใส่หลายอยู่ตัวนี้เนาะ
เขาเลี้ยงปลานี่เลิกบ่ตีเด้อครับ แฮงเลิกแฮงใหญ่ไว้
บ่
ครับ แต่ว่าคันเลิกหลายเวลาเขาจับ จับยาก
โอ้ เฮาจับยากนำติ
ครับ แต่ว่า
พ่อ บ่อขนาดนี้เฮาปล่อยปลาได้จักโตค่ะ ประมาณ
50,000 ครับ ไปแม่นปลาดุก
ปลาดุก 50,000 ถ้าเป็นปลาหมอเด้ค่ะ
ปลาหมอบ่อละ 10,000 ครับ
ปลาหมอบ่อละ 10,000
ครับ
ถ้าเป็นบ่อขนาดนี้เนาะ
ครับ
บางคนก็จะเฮ็ดใหญ่กว่านี้
เฮ็ดใหญ่กว่านี้ก็ลงปลาได้หลาย
ก็แล้วแต่ขนาด
ครับแต่ว่าคันเฮาลงปลาหลายนั่นก็มันนานใหญ่ครับ
ของบ่อ
คันมันแน่น มันอัดกันมันก็นานใหญ่
ปลานานใหญ่
ครับ
สะออนเนาะ บ้านเฮานี่มักเลี้ยงปลา
หมดบ้านแล้วครับ
เบิดบ้าน
ครับ
เฮ็ดนาเป็นส่วนหน่อยแม่นบ่พ่อ
นาผู้ใดกลได้ก็กล
ค่ะ
นี่ก็จัง นี่เจ้าต่อกันไปจังซี่ก็จะกล แต่ว่ามันบ่มีหม่องเอาน้ำเสียออก
โอ้ พ่อ
ครับ
ต้องทำเลดีหม่องปล่อยน้ำได้
ครับ ครับ เพราะว่าอยากเฮ็ดโพด แต่ว่าเฮ็ดบ่ได้
ค่ะ ค่ะพ่อ หามีผู้ใดสนใจ เอฟซีเพิ่นสนใจอยากเลี้ยงหรืออยากปรึกษาพ่อ ขอเบอร์แหน่จ้า
ครับ เบอร์ผมบ่ครับ
ค่ะ
098
098
ครับ 245
245
3834
3834
ครับพ่อสมพร
ค่ะ คุณพ่อสมพรเนาะ
ครับ
ติดต่อรถแมคโครไปปรับพื้นที่ไปเฮ็ดสระ
ได้ครับ ครับ ถมดินก็ได้ครับ
หรือว่าสอบถามเรื่องการเลี้ยงปลาเลี้ยงกบ
ครับ
ได้ครับ จังซี่ก็ได้เนาะพ่อเนาะ
ได้หมดครับ
ค่ะ ติดต่อได้คุณพ่อ เพิ่นใจดีให้คำปรึกษาค่ะ
ครับ บ่เป็นหยัง แล้วก็ผมก็บ่เป็นคนแพงวีซ่าพร้อม
<laughs> เนาะพ่อแบ่งกันทำมาหากินเนาะ
ครับ ผมบ่ได้ว่า
ซุมื้อนี้มันยุคโควิดมันทำมาหากินลำบากเดะเนาะ
ครับ ครับบ่ได้เพียงวิชาผู้ใดถามผมบอกเบิด
จ้ะ
ผู้จังหนึ่งเพิ่นก็บ่ค่อยบอกเด้ครับ
นี่รถแมคโครเพิ่นจกสาพึ่งแล้วค่ะนี่ สั่งอาหารมาแต่ไสมาเลี้ยงปลาร้อยเอ็ด
ละเอียดครับ มาแต่ละเอียด
ค่ะ พันธุ์ปลานี่พ่อ
ขั้นปากอะแล้วแต่เฒ่าแก่เพิ่นเอามาให้แต่แล้วจักเพิ่นเอามาแต่ไสผมบ่ฮู้ตัวนี้
โอ้เถ้าแก่นี่คือเถ้าแก่หัวอาหารโอ
เฒ่าแก่หัวอาหารครับครับแม่นเฒ่าแก่หัวอาหาร
้ ค่ะ เพิ่นจัดการให้เราเรียบร้อย
ครับเพิ่นจัดการเฮาหมดเฮาจะเอาแต่ใดเฮาสั่งเพิ่นเลย
ไผสิเลี้ยงก็สั่งลูกปลา
ครับครับผู้ใดจะเลี้ยงก็สั่งลูกปลานำเพิ่น
เอาปลามาปล่อยแล้วก็
เอาเพิ่นเอาอาหารมาให้กินพร้อม
หัวอาหารมาให้ โอ้
บาดนี้พุ่นละเฮาจับปลายามใดบาดนี้
อืม
เพิ่นจังสิมาไล่เอาเงินเท่าใดก็ได้
โอ้ เพิ่นก็ลงทุนคือกันเนาะ
ครับแต่เดี๋ยวนี้ผมก็ว่ามัน2 ล้านกว่าแล้วว่าเป็นหนี้เพิ่นอยู่เดี๋ยวนี้
เออ <laughs> บ่ย้านเนาะ
บ่ยากนะครับเพราะว่ามันเคยผ่านมาแล้วไหมครับ
บ่ย้านแล้วมีแนวหาเนาะพ่อเนาะอืม ผ่านมาเบิดแล้วว่าติ
ครับนี่แหละผมไปซื้อรถผมเอาใบอัน ผมเป็นหนี้เพิ่น2 ล้าน3 ล้านนี่แหละ
ค่ะ
ไปอัน ให้เขาโมรถเขาเบิ่ง ใส่อยู่ดนไปได้พ่อจักปีเงิน3 ล้านนี่
อา อา
บ่เกิน4 เดือนว่าซั่นผมคุยใส่เอ้า
ป๊า ด
ไปใส่แบบใดจังหมด4 เดือนว่าซั่นผมเลี้ยงปลา4
เออ
เดือนครับว่าซั่นดอก
เออ
ผมจับปลาแล้วผมก็จ่ายเพิ่นว่าซั่นดอก
เออสะออนเนาะ
ครับย่างดนก็4 เดือนครับได้จับปลาเฮาย่างดนสุดก็4
เออ
เดือนกับ 3 เดือนกว่า
ค่ะ ค่ะ
ก็คือเฮาขึ้นไปแล้วมันก็มาไล่เอาหมดละเงินเพิ่น
ค่ะ
บาดนี้
อัน
เฮาเลี้ยงให้ว่าเฮาเลี้ยงกินกำไรครับ
ที่ อืม เพิ่นก็หาหม้องลงทุนคือเพิ่นคือกันเนาะ
เพิ่นเป็นทุนครับเพิ่นเป็นทุนให้ ครับ อาหารสอบละ600กว่าเด้อครับ
อาหารสอบละ600
ครับ
การให้อาหารปลา
เช้าแลงครับ
เช้าแลง
แม่น
แต่ละขนาดก็บ่คือกันบ่พ่อขนาดน้อยขนาดกลาง
บ่เด้ครับ ครับ
ขนาดใหญ่
ครับ อาหารมันก็สิมีอยู่3 เบอร์ครับ 3รุ่น
แตกต่างกัน อ๋อ
รุ่นน้อย รุ่นกลาง รุ่นใหญ่
อืม รุ่นน้อยนี่กินจักเดือนคะพ่อ
เฮาก็เบิ่งปลากันว่ามันสิกินรุ่นกลางได้แต่ที่เฮาก็สั่งกินรุ่นกลางแล้วบ่จำกัดครับบ่จำกัดเฮาก็เบิ่งโตมันเอา
อื ม
คันว่ามันพอกินได้เฮาก็จะให้มันกินรุ่นกลางขึ้นไป
อืม รุ่นใดแพงกว่ากันคะหรือเท่ากัน
กิน ราคาอาหารบ่ครับรุ่นน้อยครับ
ค่ะ รุ่นน้อยแพงกว่า
ครับ
อืม
รุ่นน้อย แพงกว่ารุ่นกลาง รุ่นกลางก็สิแพงกว่ารุ่น3อันที่3นี่ 600
อืม อืม
แต่ว่าอันที่แรกมัน700กว่าครับอันที่แรก
อ๋อค่ะ ค่ะ รุ่นใดเปลืองกว่ากันบัดนี้ รุ่นใหญ่บ่
รุ่นใหญ่ครับ
กินเปลืองกว่า
ครับเพราะว่ามันได้กินยาวกินดน
อันราคาปุ๋ย เอ๊ย ราคาหัวอาหารถูก แต่ว่าปลากินเปลืองอืม
ครับครับแต่ว่าปลากินหลาย
ค่ะ
เทื่อละ1,000กว่าสอบเผลอๆตก2,000สอบแล้วครับ
ป๊า
ท้องที่ได้จับ
ด อืม ทั้งเบิดพ่อเลี้ยงจักบ่อคะนี่ รวมอันนี้
รวมอันนี้มันก็สิเกือบ30พุ่นแล้วครับรวมหมดทั้งอันพุ่น
ป๊าด ประมาณ 30 เนาะ
ครับ
ตีไป 30 บ่
คันมันรวมกันหมด เทิงอยู่พุ่นเด้ อยู่นี่เด้
เทิงปลา เทิงปลาดุก ปลาหมอ
ครับ
กบ
กบช่วงนี้ผมขึ้นแล้วหมดแล้ว บัดเดี๋ยวช่วงนี้ผมบ่ทันลง ผมว่ามันเขาเจ้าเฮ็ดนาแล้วบาดนี้
พ่อได้เลี้ยงปลาค่อบ่คะ
บ่ บ้านเฮาบ่ค่อยมีครับ มีอยู่
บ้านเฮาบ่ค่อยมีปลาค่อ
ครับ มันน้ำบ่สะดวก
ค่ะพ่อ ในบ้านเฮานี่ ในบ้านโปโลเฮานี่เลี้ยงปลาจักเจ้าค่ะ ทั้งเบิดโดยประมาณ
ประมาณ 70 อยู่ดอกครับ
ประมาณ 70
แม่น
ก็สิเลี้ยงมาแต่
ครับ ผู้น้อยบ่ ผู้หลายบ่ ก็แล้วแต่สภาพ
แต่ผู้คนที่แรกก็เลี้ยงแต่ พ.ศ. 30 แต่พวกแม่เลี้ยงวันที่ว่า พ.ศ. 30
เริ่มบุกเบิกมาเลยแม่นบ่
บุกเบิกมานี่ แต่ พ.ศ. 30 แต่ผู้เพิ่นเฮ็ดก่อน หมู่แม่นี่เฮ็ด 49
โอ้
มันได้ 30 กว่าปีแล้ว
รุ่นบุกเบิกนี่ประมาณ
แม่รุ่นบุกเบิกนี่ประมาณมัน พ.ศ.
แต่ปี 30 พู้นเนาะ
จ้ะ
แม่น
เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดตะปูตะปูมา
ค่ะ
แต่เริ่มแรกมาไปเป็นลูกจ้างเพิ่น
ผู้เลี้ยงก่อนตายแล้วก็มี
เลี้ยงก่อนเพิ่นตายแล้วก็มี บ่ฮู้จัก
โครงการมาที่แรกบ่อยากให้คลองผ่าน
มีแต่ว่านาหมด
นาท่งเฮ็ดคือกัน คันนั้นมันก็แม่นพานา โอ้ย จะแม่นสิดีคลองนี่ เฮ็ดเพิ่นเฮ็ดนี่ บัดทีนี้จังมาเสียดายนำหลัง
โอ้ย
เจ้าของเลยอันเอาน้ำยากบัดนี้
เจ้าของก็เอาได้อยู่แต่ว่าขอเพิ่น
โอ้